สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อนางสาวนิชายาชัยพัฒนาที013
นางสาวเปมิกา หัวประเสริฐ 051
นางสาวประภัสราโชคศรีวิจิตร043ค่ะ
นางสาวชนุนัท ลิบลับ 024
นางสาวอริสรา สายจันทร์ 031 ค่ะ
นางสาวสุจิวรรณ เก้าเอี้ยน 046 ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาพูดในหัวข้อศาสตร์พระราชากับการพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ คำว่าทักษะชีวิตหมายถึงความชัดเจนและความชำนาญในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งบุคคลสามารถสร้างขึ้นด้วยจากการเรียนรู้ ซึ่งเป็นทักษะภายนอกที่มองเห็นได้ชัดเจนจากการกระทำหรือการปฏิบัติ ซึ่งทักษะดังกล่าวนั้นเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต จะทำให้ผู้ที่มีทักษะเหล่านี้มีชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นทักษะชีวิตจึงหมายถึงคุณลักษณะหรือความสามารถเชิงสังคม จิตวิทยา ที่เป็นภายในที่จะช่วยให้บุคคลสามารถเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ศาสตร์พระราชาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชก็คือองค์ความรู้ที่ว่าด้วยเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืน ครอบคลุมในทุกมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม พระราชประสงค์ของพระองค์ก็คือ การพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิต ความเป็นอยู่ และด้านจิตใจของประชาชนไทยเป็นสำคัญค่ะ ในการศึกษาครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ 3 ข้อก็คือ 1. ศึกษาทักษะชีวิต 2. การศึกษาศาสตร์พระราชา 3. ศึกษาการนำศาสตร์พระราชามาใช้ในการพัฒนาทักษะชีวิตค่ะ ในบทที่ 2 จะกล่าวถึงทักษะชีวิต 10 ประการ 1. การตัดสินใจ เป็นความสามารถในการรับรู้เรื่องราวต่างๆในชีวิต 2. การแก้ไขปัญหา เป็นความสามารถในการรับรู้ปัญหา 3. ความคิดสร้างสรรค์ เป็นลักษณะความคิดแบบเอกนัย 4. ความคิดอย่างมีวิจารณญาณ เป็นความสามารถของบุคคลในการวิเคราะห์รู้จักแยกแยะข้อมูลข่าวสารในเรื่องราวต่างๆ ได้เป็นอย่างดี 5. การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นความสามารถของบุคคลในการใช้คำพูดท่าทาง เพื่อแสดงถึงความรู้สึกนึกคิดของตนเองออกมาได้อย่างเหมาะสม 6. ทักษะการสร้างสัมพันธภาพ เป็นความสามารถของบุคคลในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม 7. ความตระหนักในตนเอง เป็นความสามารถของบุคคลที่จะเข้าใจถึงจุดเด่นจุดด้อย และตระหนักถึงความแตกต่างของตนเองจากบุคคลอื่นได้ ข้อที่ 8 ความเห็นอกเห็นใจของผู้อื่น เป็นความสามารถในการที่จะเข้าใจถึงความแตกต่างระหว่างบุคคลในแง่ความสามารถเพศ วัย ระดับการศึกษา ศาสนา เป็นต้น 9. การจัดการกับอารมณ์ เป็นความสามารถในการประเมินและเข้าใจอารมณ์ของตนเอง และบุคคลภายรอบข้างได้เป็นอย่างดี 10.
การจัดการความเครียดเป็นความสามารถในการรับรู้ถึงสาเหตุและวิธีการผ่อนคลายความเครียดพร้อมการเบี่ยงเบนทางเพศได้อย่างเหมาะสมค่ะ
ศาสตร์พระราชามี 23 ข้อนะคะ ข้อที่ 1 จะทำอะไรก็ต้องศึกษาข้อมูลให้เป็นระบบ
ตรงกับทักษะข้อ 4 ทักษะความคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ข้อที่ 2 ระเบิดจากภายใน
ตรงกับทักษะข้อ 5 ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อที่ 3 แก้ปัญหาจากจุดเล็ก
ตรงกับทักษะข้อ 4 ทักษะความคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ข้อที่ 4 ทำตามลำดับขั้นตอน
ตรงกับทักษะข้อ 1 ทักษะการตัดสินใจ
ข้อที่ 5 ภูมิสังคม ภูมิศาสตร์ สังคมศาสตร์
ตรงกับทักษะข้อ 5 ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อที่ 6 ทำงานแบบองค์รวม
ตรงกับทักษะข้อ 4 ทักษะความคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ข้อที่ 7 ไม่ติดตำรา
ตรงกับทักษะข้อ 3 ทักษะความคิดสร้างสรรค์
ข้อที่ 8 ประหยัดเรียบง่าย
ตรงกับทักษะข้อ 7 ทักษะความตระหนักในตนเอง
ข้อที่ 9 ทำให้ง่าย
ตรงกับทักษะข้อ 3 ทักษะความคิดสร้างสรรค์
ข้อที่ 10 การมีส่วนร่วม
ตรงกับทักษะข้อ 8 ทักษะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
ข้อที่ 11 ต้องยึดประโยชน์ส่วนรวม
ตรงกับทักษะข้อ 5 ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อที่ 12 บริการที่จุดเดียว
ตรงกับทักษะข้อ 6 การสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล
ข้อที่13ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
ตรงกับทักษะข้อ 2 การแก้ไขปัญหา
ข้อที่14ใช้อธรรมปราบอธรรม
ตรงกับทักษะข้อ 3 ทักษะความคิดสร้างสรรค์
ข้อที่15ปลูกป่าในใจคน
ตรงกับทักษะข้อ 7 ทักษะความตระหนักในตนเอง
ข้อที่16ขาดทุนคือกำไร
ตรงกับทักษะข้อ 4 ทักษะความคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ข้อที่17การพึ่งพาตนเอง
ตรงกับทักษะข้อ 5 ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อที่18พออยู่พอกิน
ตรงกับทักษะข้อ 8 ทักษะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
ข้อที่19เศรษฐกิจพอเพียง
ตรงกับทักษะข้อ 5 ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อที่20ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน
ตรงกับทักษะข้อ 7 ทักษะความตระหนักในตนเอง
ข้อที่21ทำงานอย่างมีความสุข
ตรงกับทักษะข้อ 8 ทักษะความเห็นอกเห็นใจผู้อื่น
ข้อที่22ความเพียร
ตรงกับทักษะข้อ 4 ทักษะความคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ข้อที่23รู้รักสามัคคี
ตรงกับทักษะข้อ 6 การสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล
บทที่ 4 ทักษะชีวิตที่สอดคล้อง กับศาสตร์พระราชา ข้อ 1 ทักษะการตัดสินใจ ซึ่งมีความสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 1 ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ศาสตร์พระราชาข้อที่ 4 ทำตามลำดับขั้นตอน ศาสตร์พระราชาข้อที่ 9 ทำให้ง่าย ทักษะการแก้ปัญหา สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 3 แก้ปัญหาจุดเล็ก ศาสตร์พระราชาข้อที่ 4 ทำลำดับตามขั้นตอน ข้อที่ 3 ทักษะการคิดสร้างสรรค์ ซึ่งสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาที่ 10 การมีส่วนร่วม ศาสตร์พระราชาข้อที่ 13 ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ข้อที่ 4 ทักษะการคิดอย่าง มีจิต วิจารณญาณ สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 1 ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ ศาสตร์พระราชาข้อที่ 3 แก้ปัญหาจุดที่เล็ก ข้อที่ 5 ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ สอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 5 ภูมิสังคม และศาสตร์พระราชาข้อที่ 10 การมีส่วนร่วม
ข้อที่ 6 ทักษะสร้างสัมพันธภาพระหว่างบุคคล มีความสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 20 ความซื่อสัตย์สุจริตจริงใจต่อกัน และข้อที่ 21 ทำงานอย่างมีความสุข และข้อที่ 23 รู้รักสามัคคี ข้อที่ 7 ทักษะตระหนักรู้ในตน ซึ่งมีความสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ปลูกป่าในใจคน ข้อที่ 22 ความเพียร และข้อที่ 22 23 รู้รักสามัคคี ทักษะข้อที่ 8 ทักษะการเข้าใจผู้อื่น ซึ่งมีความสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 2 ระเบิดจากข้างใน ข้อที่ 16 ขาดทุนคือกำไร ข้อที่ 17 การพึ่งพาตนเอง ข้อที่ 9 ทักษะการจัดการกับอารมณ์ ซึ่งมีความสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 20 ความซื่อสัตย์สุจริต ข้อที่ 22 ทำงานอย่างมีความสุข และข้อที่ 23 รู้รักสามัคคี ทักษะข้อที่ 10 ทักษะการจัดการกับความเครียด ซึ่งมีความสอดคล้องกับศาสตร์พระราชาข้อที่ 7 ไม่ติดตำรา ทำให้ง่าย และการพึ่งพาตนเอง สรุปนะคะ ศาสตร์พระราชา เน้นการพัฒนาที่มุ่งสร้างความสมดุลทางเศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ตลอดจนสร้างความสุขแบบยั่งยืน โดยเริ่มจากการระบุปัญหาความต้องการ และเป็นสิ่งที่เป็นความจำเป็นเร่งด่วน ร่วมกันออกแบบโครงการ วิธีการดำเนินงาน และการประเมินผล ขอบคุณค่ะ